โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว ปลาคางดำครับผม บ่หันหลุด ปลาคางดำบักใหญ่เลย โอ้ ว่าหันหลุดครับผม บัดนี้อยู่ มันมาแล้วพี่น้องมันมาแล้ว ว่าหันหลุดวะ แต้มแรกแต้มแรกว่าหันบ่อยู่พี่น้อง ปลาคางดำไง เอ้มึงบัดนี่ โอ้บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มันมาแล้วพี่น้องมันมาแล้ว โอเคครับผมรอลุ้นแต้มต่อไปครับ ต่ออีกแล้วพี่น้องต่ออีกแล้ว ต่ออีกแล้วครับผมคุณ รอลุ้นนะพี่น้องเด้อ คุณ อยู่นี่ทอผมพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นครับผม รอนแล้วบ่วะ พี่น้องเงียบไป เงียบไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้ โอ้ยหลอนยัง อยู่ครับผม รอลุ้นครับผมรอลุ้น ปลาบ่มีตัวเดียวครับผมปลาเป็นฝูง โดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว แต้มสองครับผม ว่าหันหลุด นี่แต้มสองพี่น้อง โดนจนได้เลย อย่าจื้อบัดนี้ แต้มสองครับผมปลาคางดำ งามเลย อ้าวมันหวานแล้วพี่น้องมันหวานแล้ว เสียดายปลานิ่นพี่น้องปลานิ่นมันหลุด ปลานิ่นหลุดไป อันนี้ปลาคางดำแล้วพี่น้องเด้อ มาเลยพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นแต้มต่อไปครับผม เดี๋ยวสิเสียบเหยื่อไหมก่อน มันมาแล้ว รอลุ้นเนาะพี่น้องรอลุ้นเนาะ
อ้าวใครหายไม่รู้ ใครหายกันแน่
ไปแล้วไปแล้วคุณ
ในพานนี่มาทุกวันนะ วันไหน
เห็นปะ
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อติดแล้วติดแล้วติดแล้ว โอ้ปลาเข็งใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งใหญ่ ลากขึ้นมาโลดทั้งไม้นั่น
จะเอาไม่หลักจะไม่เลยนะ
โอ้โหมันมาแล้วพี่น้องเอ้ย มันมาแล้วโอ้โหพี่น้องงามคักว่าอ้วนตับเลย
เป็นไง เป็นไงครับเลยอ้วนตับเลย
นี่หมอไทยพี่น้องมันมาแล้ว
ใหญ่นะ
โอ้โหแต้มแรกมาเลยมือนี้คือสิมาอยู่ดอกมือนี้ดึงเทื่อเดียวก็
โอ้เหลืองขัดถึง เหลืองไอ้ไฮเลยคือเหลืองขัดถึง
มาเลยพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลย
ใคร
อ๋อมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาแต้มต่อไปครับพี่น้อง
ตามเบิ่งแต้มต่อไปครับผม
มันทำต่อไปมัน อาจจะมันได้หลายตัว
มันมาแล้วครับผม ลากเลยครับพี่น้องลากแล้วครับ ลากแล้วครับพี่น้องลากแล้วลากแล้วลากแล้ว มาลุ้นกันครับ ว่าจะอยู่บ่ ลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปกินคักรถ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไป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  ไปไป ไปลากเรื่อยๆเลยพี่น้องปลานิ่นบ่วะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ไปแล้วพุ่นไปแล้ว ปล่อยมันไปเบิ้ง ขลากเรื่อยๆสิน่าจะเป็นปลานิ่นครับผม ปลานิ่นดึงยากเลย ไปแล้วไปแล้วไป โอ้ปลาเข็ง ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง นี่ครับผม ปลาเข็งหน้าครับ เดี๋ยวรอลุ้นแต้มต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวปูเก็บก่อน มาแล้ว ลากแล้ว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 พี่น้อง ลากแล้วครับผม ลากแล้วครับ เห็นไหมพี่น้อง ไปเบิ้งไปเบิ้ง ไปเบิ้ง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  ไปโลดไปโลดไป เห็นบ่พี่น้องเห็นทุนบ่ ไป ไปไป ไปไป โอ้ยเข้าป่าแล้วโอ้ยเข้าป่าแล้ว ตัวสองครับผม
ปลาหมอเหรอ
พ่อหมอ เอา ตัวสองครับผม โอ้ มาเลยพี่น้องเอ้ย แต้มสองครับผม ไวขนาดเลยมื้อนี้ สองแต้มแล้วครับ ตัวบ่ใครเป็นไงพี่น้อง เก็บก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราลุ้นแต้มต่อไปครับ ส่งตอดแล้วพี่น้อง ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว ตอดแล้ว ตอดแล้วพี่น้อง ลุ้นนำกัน ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้วเด้อ ลุ้นนำกันพี่น้อง ลุ้นนำกัน โอ้ <laughs> ปลาเข็งน้อย นี่พี่น้อง แต้มสามครับผม โอ้ย หลายแท้รุ่นนี้วะ มันมาเลยพี่น้อง ปลาเข็งน้อย เอา ตัวใหญ่ไปใส่เนาะ รอลุ้นแต้มต่อไปครับ ลากแล้วครับพี่น้อง ลากแล้วคุณ เข็งน้อยครับผม บ่มีแฮงหัวลากเบ็ด มาลุ้นนำกัน พี่น้อง อ๋อ เต่าบักใหญ่หนึ่ง เต่าก็อยู่หั่นน่ะ โอ้ย ฝุ่นฝุ่นพี่น้อง ยึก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  ฝุ่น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  ลากก็ฟังเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ ตัวนี้คางดำใหญ่ ตัวปลาเข็งบ่แม่นตัวนี้ พี่น้อง เบิ่งติล่ะ อุ้ย คางดำบักใหญ่เลยวะ เอา หมานคางดำใหญ่เลยพี่น้อง ตัวปลาเข็งน้อยบ่แม่นตัวนี้ โอ้ เบิ่งปลาคางดำนี่แหละพี่น้อง โคตรใหญ่เลยวะ โอ้ ว่าแต่ปลาเข็งน้อยพี่น้อง ผิดคาดอย่างแฮงเลย ปลาคางดำส่ำฝ่ามือนี่ ปลาประมาณแล้วครับพี่น้อง มันมาแล้วครับผม แต้มสี่ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วพี่น้อง ตอดแล้ว มาลุ้นมึง ตัวนี้ตอดแล้วครับผม ตอดแล้วพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งว่าตัวใหญ่บ่ ส่งดึงคอยเนาะพี่น้องเนาะ นั่นทุนนั่นอยู่หั่นนะ รอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นั่น โอ้โห ไปแล้ว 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 ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เดี๋ยวย้อนอันนี้ให้มันก่อน บ่มีแห้งบ่มีแห้งหดลากไอ้เสือก ไปแล้วพี่น้องเอาเราลุ้นมั้งพี่น้อง ลุ้นน้ำกันเด้อ ลุ้นน้ำกันพี่น้องลุ้นน้ำกัน มันลากเลยผมจะสวนเลย เอา จมเลยทีนึงจมแล้วเอาอีกทีนึงเบิ้ง อีกทีนึงสวนทันที ปั๊บปั๊บเบิ้งปั๊บเบิ้งปั๊บเบิ้ง ปั๊บเบิ้ง โอ้โห มาแล้วพี่น้องปลาหมอ นี่ครับผม มื้อนี้บ่ทันพลาดเพราะโตอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าเล่นกับระบบอย่าเล่นกับระบบ พันยาเลยพี่น้องเอ้ย สุดตัวงามเลยตัวนี้พี่น้องตัวงามแห้ง ตัวนี้งามอยู่พี่น้อง โอ้โหสวยๆแล้ว ฮะรอลุ้นแต้มต่อไปบ้างพี่น้อง มันจะมีแต้มบ่ สวยๆแล้ว โดนอีกแล้วครับผม ปลาหมอไทย นี่ สวยๆเลยพี่น้องไป ไป โยนลงกินเลย โอ้ นี่พี่น้อง โยนลงสวบเลยวะ บ่พลาดเพราะแต้มมื้อนี้มื้อนี้แต่โตบ่ใหญ่ นี่ โตงามอยู่พี่น้องโตพอปนอยู่ ใส่ปนอยู่พี่น้องพอปนอยู่ดอก สวยๆอยู่พี่น้อง ถือว่าหมานครับมื้อนี้ตกปลาหมอ น้ำมันลงแห้ง โยนกับพุ่มโยนกับพุ่มเอ้ามันหมานครับผม ถือว่าบ่พลาดพอแต้มเลยมื้อนี้ตกบ่พลาดเลย รวมยอดครับพี่น้อง รวมยอดมื้อนี้ครับผม รวมยอดวันนี้ โอ้ได้หลายตัวอยู่พี่น้องพูด หลายตัวอยู่ครับผม ปลาหมอ ปลาหมอคางดำปลาเข็ง ปลาเข็งจะโต บืนออกแล้ว ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องคลิปนี้ หมานอยู่ครับผมพอได้ปนอยู่ ปลาหมอไทยเฮานี่แหละ ปลาหมอจักโตสี่โตห้าโต ปลาหมอสี่ห้าโตครับผม แล้วก็ปลาข้างดำตัวหนึ่ง ฝากติดตามคลิปไหนคลิปไหนครับผมคลิปนี้บ่าวปูลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วนี่ครับ ตกมื้อนี้มีแต่ปลาหมอล้วนๆเลยครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ